วันนี้มา แก้ไฟนะครับ ก่อนทำ สายไฟ เยอะมาก ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย นี่ดู จากสายอะไรเป็นสายอะไรเนี่ย โยงไปอัศจรรย์เลยครับ นะครับ นี่กลุ่มหนึ่ง หน่วยกลุ่มหนึ่ง อันนี้ส่วนตู้ control นะครับ โอเค อันนี้สายไฟด้านบนนะครับผม เนี่ยครับ ไม่ใส่ท่อไม่ เก็บสายให้เรียบร้อย ครับปล่อยสายลอยไว้เฉยๆเดี๋ยวมาดูอีกทีว่า หลังทำเสร็จจะเป็นยังไงครับผม ครับผมมาดูกันนะครับหลังจากที่ เอ่อเรา ทำงานเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็มาดูในส่วนของ ที่เจ้าของบ้านให้แก้ไฟนะครับเนาะ เพราะว่าสายไฟที่ ช่างคนเก่าเดินเอาไว้นะ ครับ สายไฟที่เคย เขาเรียกอะไรเก๊กะ เราก็ทำให้หายเก๊กะ นะครับผมแล้วมันจะมีกล่อง กล่อง กล่องจำสายกล่องรวมสายนะครับใน ข้างบนตู้ control มีกล่องจำสาย ให้นะครับแล้วก็ในส่วนของ แต่ละห้องก็จะมีแยกกล่อง พักสายกล่องจำสายเหมือนกันนะครับ สายที่เคยเกะกะ ที่เคย เขาเรียกอะไร ระยุงระยุด <laughs> นี่แหละครับ หายไปแล้วเราก็มาใส่ท่อเก็บสายให้เรียบร้อย นะครับนี่ครับ เราจะเก็บสาย ทั้งหมดนะ มันจะสะอาดกว่าเดิมนะครับ ดู นี่ นะครับผม ก็ดู สะอาดตาไม่รก <laughs> นี่เราจะมี บล็อกพักสาย ทุกจุดนะครับที่ลงไม่ว่าจะเป็นหลอดไม่ว่าจะเป็นพัดลมไม่ว่าจะเป็น ตรงหัวปลั๊ก เนาะ นี่ครับ โอเคครับผม ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับทีมงานช่างต้อมครับผม